สมมติว่าผมเลข 1 2 3 3 4 4 นะครับ มันก็จะบอกนะครับว่าเราจะมาสัมภาษณ์วันที่ 19 มกราคม 2566 นะครับ ด่วนเรียกสัมภาษณ์เดือนมกราคมมากถึง 1,600 ราย และวิธีดูหมายเลขลำดับแบบละเอียด ผู้สมัครไม่มาผิดวันอย่างแน่นอน ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ก็ตามที่เพจ TC Thailand ได้ประกาศให้หมายเลขผู้สมัครรุ่นที่ 17 เข้ารับการสัมภาษณ์ในเดือนมกราคม 2566 ประกอบไปด้วยหมายเลข 122363 ถึงหมายเลข 123962 โดยมีจำนวนทั้งหมด 1,600 ราย มีรายละเอียดดังนี้ หมายเลข 122363 ถึงหมายเลข 122562 ให้มาสัมภาษณ์วันที่ 11 มกราคม 2566 หมายเลข 122563 ถึงหมายเลข 122762 ให้มาสัมภาษณ์วันที่ 12 มกราคม 2566 หมายเลข 122763 ถึงหมายเลข 122962 ให้มาสัมภาษณ์วันที่ 13 มกราคม 2566 หมายเลข 122963 ถึงหมายเลข 123162 ให้มาสัมภาษณ์วันที่ 16 มกราคม 2566 หมายเลข 123163 ถึงหมายเลข 123362 ให้มาสัมภาษณ์วันที่ 19 มกราคม 2566 หมายเลข 123363 ถึงหมายเลข 123562 ให้มาสัมภาษณ์วันที่ 25 มกราคม 2566 หมายเลข 123563 ถึงหมายเลข 123762 ให้มาสัมภาษณ์วันที่ 26 มกราคม 2566 หมายเลข 123763 ถึงหมายเลข 123962 ให้มาสัมภาษณ์ในวันที่ 27 มกราคม 2566 โดยทั้งนี้ให้ผู้สมัครรายงานตัวไม่เกินเวลา 7 นาฬิกาเท่านั้น เพื่อเข้ารับการตรวจเอกสารอบรมสัมภาษณ์เพื่อคัดเลือกไปทำงานภาคเกษตรในรัฐอิสราเอลณตึกประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ 3 บริเวณภายในกระทรวงแรงงาน โดยผู้ที่มีสิทธิ์เข้ารับการสัมภาษณ์จะต้องนำหลักฐานเอกสารมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ในวันดังกล่าว รายละเอียดให้ดูจากที่เขาประกาศในหน้าเพจ TC Thailand นะครับ โดยมีข้อเน้นย้ำอยู่ 2 ข้อนะครับ ก็คือข้อที่ 1 รูปถ่ายให้มาดำเนินการที่กระทรวงแรงงานเท่านั้น และก็ 2 รุ่นที่ 17 จะไม่มีรอบเก็บตก และก็ไม่มีรายในการเข้าเรียกกลุ่มสัมภาษณ์เหมือนรุ่นที่ 16 ที่ผ่านมา จากรูปจะเห็นได้ว่ามีการสัมภาษณ์นะครับ ในเดือนมกราออกเป็น 3 อาทิตย์นะครับ ก็จะเริ่มจากอาทิตย์ที่ 2 ก็คือในช่วงวันพุธที่ 11 วันพฤหัสที่ 12 แล้วก็วันศุกร์ที่ 13 แล้วก็อาทิตย์ที่ 3 จะเป็นสัมภาษณ์วันจันทร์ที่ 16 แล้วก็วันพฤหัสบดีที่ 19 แล้วก็อาทิตย์สุดท้ายอาทิตย์ที่ 4 นะครับ จะสัมภาษณ์วันพุธที่ 25 วันพฤหัสที่ 26 แล้วก็วันศุกร์ที่ 27 ครับ จะมีวันสัมภาษณ์ทั้งหมด 8 วันนะครับ วันละ 200 คนก็รวมยอดทั้งสิ้น 1,600 คนครับ แล้วก็อย่างที่ผมรับปากไว้นะครับ ถ้ามีคนให้กำลังใจนะครับ ก็จะสร้างนะครับตัวที่จะตรวจสอบเลขลำดับแบบง่ายๆนะครับ สามารถที่จะดูได้จากไฟล์ PDF ได้เลย มันจะแบ่งเป็นวันนะครับ ให้ทุกท่านสแกน QR code ตัวนี้ แล้วก็ทำตามคลิปที่ผมจะให้ดูนะครับ ผมจะทำบนมือถือนะครับ และในรอบนี้นะครับ สามารถที่จะค้นหาหมายเลขลำดับของเราผ่านตัวไฟล์ PDF ตัวนี้ได้เลย จะง่ายกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าในรอบนี้ไฟล์ PDF มีทั้งหมด 32 หน้านะครับ โอเค เรามาเริ่มสแกนกันเลยนะครับ กดไปตามลิงก์ที่สแกนได้ ก็จะได้ไฟล์ PDF มา 1 ไฟล์นะครับ ตัวนี้จะบอกเลขลำดับคิวแยกให้เป็นวันแล้วนะครับ มีตั้งแต่วันที่ 11 มกราคม วันที่ 12 มกราคม วันที่ 13 มกราคมครับ ก็มีครบทุกวันแล้วกันนะครับ ทีนี้วิธีหานะครับ สามารถที่จะหาได้โดยไม่ต้องเลื่อนไปนะครับ เพราะมันมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 30 กว่าหน้า ให้กดตัวค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์เลขลำดับของเราเลย สมมติว่าผมเลข 1 2 3 3 4 4 นะครับ มันก็จะบอกนะครับว่าเราจะมาสัมภาษณ์วันที่ 19 มกราคม 2566 นะครับ เป็นคิวที่ 182 ของวันที่ 19 มกราคม 2566 เรามาลองอีกสักเลขไหมครับ เลข 1 2 3 9 4 0 ก็จะเป็นวันที่ 27 มกราคม 2566 เป็นลำดับที่ 178 นะครับของวันที่ 27 ก็ใช้ง่ายไหมครับ ก็จะสามารถค้นหาโดยที่เราไม่ต้อง เลื่อนไปแต่ละหน้านะครับ กดค้นหาได้เลย โอเค เมื่อเราไปค้นหากันเรียบร้อยนะครับ ก่อนจบคลิปสิ่งที่ผมจะต้องย้ำเตือนมาตลอดนะครับว่า เอกสารที่สำคัญที่คุณจะ พลาดไม่ได้นะครับ มี 2 เอกสารใหญ่ ๆ เลยก็คือผลตรวจประวัติอาชญากรนะครับ คุณจะต้อง มีผลการตรวจที่ไม่พบประวัติ อาชญากรเท่านั้นนะครับ ยกเว้นคดีเดียวก็คือคดีเกี่ยวกับทหาร อันนั้นเขาให้มาแสดงต่อหน้าเจ้าหน้าที่ได้ แล้วก็หนังสือเดินทางเล่ม 10 ปีนะครับ หากคุณไม่มีจะไม่สามารถที่จะเข้ารับการสัมภาษณ์ได้นะครับ ทั้งข้อ 1 ข้อ 2 เลยนะ ถ้าคุณไม่มีเอกสารคุณจะไม่สามารถเข้ารับการสัมภาษณ์ได้ ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับการทานอาหารด้วยนะครับ ในวันที่คุณมาสัมภาษณ์ ระหว่างรอตรวจสุขภาพนะ คุณกินอะไรคุณต้องระวังด้วย เพราะมันอาจจะมีส่วนผสมของกัญชา หากมีการตรวจพบจะไม่สามารถผ่านนะครับไปทำงานที่อิสราเอลได้ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ หากใครมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย รบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีครับ